สวัสดีค่ะ วันนี้ณัฐชาก็ขอแนะนำกาแฟ เอ พี นะคะ ก็จะมาดูส่วนประกอบสำคัญของกาแฟ เอ พี นะคะ มีครีมเทียมน้ำมันรำข้าวนะคะ กาแฟอาราบิก้า อินูลีน แอลคานิทีน สารสกัดจากถั่วถังเช่า สารสกัดจากโกจิเบอรี่ สารสกัดจากอะเซโรลา เบต้ากลูแคน สารสกัดจากเมล็ดกาแฟไม่คั่ว สารสกัดจากกระบองเพชร สารสกัดจากแมลงเมล็ดงาดำ สารสกัดจากส้มแขก สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากบิกเบอรี่ ผงมะรุม สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากชาเขียว แอล อาร์จินีน สารสกัดจากโสม ลูทีน เบต้าแคโรทีน ซูคราโรส โครเมียมพิโคลิเนต ค่ะก็เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพร ยี่สิบสาม ชนิดนะคะ